6:22 นาทีขันข่าวเช้าตรู่เสาร์อาทิตย์นะครับพาไปดูเรื่องการบริหารจัดการน้ำกันหน่อยครับเพราะว่าไทยเนี่ยเสี่ยงที่จะเจอกับภาวะเอลนิโญที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับทางดร.สุรศรีกิติมณฑลครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเปิดเผยบอกว่าไทยอยู่ในสภาวะเอลนิโญกำลังอ่อนครับทำให้ปริมาณฝนเนี่ยสะสมทั้งประเทศต่ำกว่าปกติ 14% โดยเฉพาะภาคกลางอันนี้เสี่ยงภัยแล้งต้องมีการติดตามแล้วก็วางแผนบริหารจัดการน้ำอย่างใกล้ชิดแต่ว่าในช่วงปลายปีนี้สถานการณ์เอลนิโญมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นทางสทนช.และก็หลายหน่วยงานต้องเร่งวางแผนเตรียมพร้อมครับและบูรณาการกับทุกภาคส่วนโดยในวันที่ 25 ตุลาคมนี้จะจัดงานเพื่อร่วมขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำของประเทศภายใต้สภาวะเอลนิโญก็มีการเสวนาวิชาการนะครับระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งนักวิชาการและภาคประชาชนเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์รวมถึงการแสดงผลงานการดำเนินการในการบริหารจัดการน้ำของ 17 หน่วยงานด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีการประกวดคลิปสั้นความยาวไม่เกิน 2 นาทีและคลิป TikTok ไม่เกิน 3 นาทีในหัวข้อรณรงค์ประหยัดน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับเอลนิโญนะครับเพื่อชิงรางวัลด้วยปรากฏการณ์เอลนิโญนี่มันคือการที่บางทีมันไม่เป็นตามปกติทั่วไปนะครับ อย่างช่วงหน้าฝนก็มันก็จะแล้งใช่ไหมเนี่ยแล้วถ้าเกิดแล้งขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่มีการบริหารจัดการน้ำที่ดี
ค่ะ
โซนที่อยู่หลังเขื่อนมาเนี่ย อันนี้ลำบาก
ค่ะต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่ปลายปีนี้ไปจนถึงประมาณกลางปี 2567 เลยนะคะ
ใช่ครับ
มาดูเรื่องการศึกษากันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีการนำหลักสูตร Active Learning มาใช้ในบางพื้นที่กันไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาการศึกษา แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการตั้งเป้าไว้นะคะ ว่าอยากจะขยายให้ครอบคลุมไปทั่วประเทศ